สวัสดีจ้าสุขุสู่คน บ้านนี้มาช่วงเช้าไปได้ดอกบาน เขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวกจิกเนาะจ้าเนาะแซ่บบ่ซั่นมื้อเช้านี่ก็แกงสดน้ำโอ้ยหวานสวยๆเนี่ย บัดนี้มาได้ดอกบานเพิ่งกลับมานี่สภาพมันใส่กางเกงขายาวอยู่ นี่ บัดนี้สิพากันขูดเต็มตาพอดี ดอกบานๆเมื่อคืนนี้มันดอกจูมไปไต่เมื่อคืนนี่ ไปไต่แล้วก็โอ้ยแย่งกันมาเรื่องทึ่งเถิด <laughs> มันม่วนซะแล้ว กลางคืนก็บ่เป็นตาย้านเด้ทุกคน
อืม
คนส่วนซานส่วนซานอยู่แม่พุ่นน่ะอุ้ยงามคัก
อืม
บ่แม่นธรรมดาเด้เห็ดปวก
อืม
บัดนี้มันเป็นปืนอยู่ผู้ข่อยข่อยบ่ข่อยไปอยู่อันนั้นกรุงเทพดนเนาะ
อ้อม อ้อมเงาไม้อยู่
บ่ค่อยบ่ค่อยได้อยู่บ้านบัดนี้ครั้งแรกนี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิต
เออครั้งแรกในชีวิต ออกอ้อมเงาอันอัน
แดง
ดอกเออต้นแดงไหมทุกคนอุ้ยสะออนกิม พิษแต่บ่ได้ถือโทรศัพท์ไป มานึกขึ้นได้บัดที่นี่แล้วอันแตะเกาไปเก็บเห็ดสิเอาอันโทรศัพท์ห้อยคอไปนำตลอดแม้ใส่อันกระเป๋าหน่อย
อืม วันนี้
มื้อนี้บ่ได้เอาไป อือ
ปึก มันคิดว่าพ่อ
<laughs> คิดบ่พอแม่พุ่นน่ะทุกคน แกงก็แซ่บแซ่บคันเห็ดอันนี้ประมาณรสชาติประมาณเห็ดเมืองกาญเลย
มันหอม
แบบเดียวกันพิแต่ว่ามันดอกน้อย ดอกน้อยก็ของเมืองกาญเมืองกาญมีแต่ดอกใหญ่ๆ
มันหอม
แม่นบ่ล่ะมันก็สิแซ่บคือกันยำแล้วมันก็สิบ่เป็นเสี้ยนคือกันเลย คันหลายๆจังซี่ก็เออเฮาแกงกินนั่นอิ่มๆแล้วเฮาจังสิอั่นนึ่งใส่ถุงลางเทื่อก็คั้นส้มส้มเห็ดก็แซ่บเด้
อืม
ผู้เฮ็ดเป็น
อืม
คั้นส้มเห็ดปวกไว้ถ้ากินยามเฮาบ่มีจังซี้เนาะก็บ่พอ เฮาก็สิบ่ได้ซื้อทุกคนก็ยังว่านะมาอยู่บ้านอย่างที่อั่นทุกคนถามน่ะเป็นจั่งใดเจ้าอันนั้น ยายปึงเจ้าไปอยู่บ้านเจ้าคือเป็นตามีความสุขแท้ว่าซั่นว่าเอาแม่นอีหลี
อืมอืม อืม
หาอยากหากินไปกับน้าปุ้ยม่วนเป็นม่วน <laughs> ได้ฟ้อนย้อนแย่ๆซะก่อนจังเก็บ <laughs>
พากันฟ้อนซะกัน
ฟ้อนใส่อันนั้นเห็ดซะก่อนโอ้ยคันมันมีโทรศัพท์สิให้เฮ็ดมึงอันถ่ายให้มึงตอนท่าฟ้อนเออสะออนเด้บ่สะออนได้จั่งใด อืม
อ้อมเงา
มันหลาย
อ้อมต้นไม้อยู่นี่
โอ้ยเนาะ
อืม
เป็นปืนเป็นแพไปเลยแหมทุกคนเนี่ยพุ่นน่ะ
เป็นยมเป็นยม
อืม มันเป็นหมู่เห็ดปวกอันนี้มันเป็นหมู่มันสิบ่ออกดอกเดียว มันสิคันเห็นดอกหนึ่งปุ้ยสิ บัดนี้อ้อมต้นอันนั้นต้นแดงนั่น ป๊าดอยากให้ทุกคนเห็นอันตอนที่อั่นไปเก็บนั่นเด้ตอนที่เก็บที่ว่ามันอยู่ในดินนั่นแหม
อืม
สิสะอ่อนเลย เสียดายบ่ได้ถือโทรศัพท์ไป เอาโทรศัพท์ไปนำหลานหลานเฝ้าเรือนอยู่อันหน้าอยู่ทุ่งพี้ นี่ไปเก็บ ไปเก็บพู้นๆๆเดี๋ยวสิบอกพู้นหน้าไปทางพู้นพู้น
อืม
พู้นล่ะพู้นไปเก็บปานอืม
ตีนภูพุ่นล่ะ
อืม อืมนี่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า เอา บัดนี้ค่อยเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าเด้อจ้าเด้อไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย